เป็นแฟนกับฉันกฎข้อแรกก็คือ
คืออะไรฮะ
เอ้ยนี่เธออีกแล้วเหรอลี่
อ้าว ก็ป้าฉันเป็นเจ้าของหออ่ะนายจะให้ฉันอยู่ที่ไหนล่ะ
เฮ้ยรู้ไหมตอนปิดเทอมแล้วเธอกลับไปบ้านอ่ะฉันโคตรมีความสุขเลย
ทำไมฮะ มีความสุขทำไม
ก็มีความสุขที่ไม่ได้เจอเธอไง
หืม ฉันก็เหมือนกันแหละน่ะ พูดอย่างกับฉันอยากเจอนายมากงั้นแหละ
เฮ้ยเออแล้วเมื่อกี้ถามฉันว่าเป็นแฟนฉันต้องมีกฎอะไรบ้างงั้นเหรออยากรู้ไปทำไมอ่ะ
อะอะไร ฉันก็ไม่ได้อยากรู้สักหน่อย ก็เห็นนายร้องเพลงอ่ะ
อ๋อก็นึกว่าอยากรู้นึกว่าชอบฉันซะอีก
เออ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 
เอ้ยทำไมต้องอ้ำอึ้งด้วยเนี่ยฉันล้อเล่นน่ะ
อืม
<laughs> ฉันรู้อยู่แล้วคนอย่างเธอนะจะมาชอบฉันน่ะถึงเธอจะชอบฉันด้วยฉันก็ไม่มีวันชอบเธอหรอก
ทำไมอ่ะ ฉันเป็นคนยังไงฮะ
หืมก็เธอกวนซะขนาดเนี้ยใครจะเอาเป็นแฟนลง
เออ ฉันก็เป็นของฉันแบบนี้แหละน่ะ ฉันไม่อยากให้นายมาชอบฉันสักหน่อย เออ ว่าแต่เห็นป้าบอกว่ามีผู้หญิงไปอยู่ห้องกับพวกนายสามคนเหรอ
อ๋อเออใช่ฝากถามป้าเธอด้วยนะว่าคิดยังไงเนี่ยส่งผู้หญิงไปอยู่กับพวกฉัน
นี่พวกนายอ่ะห้ามทำอะไรเธอนะเว้ย แม้แต่ชอบอ่ะก็ห้ามชอบ
โอ้ยใจเย็นใจเย็นเรื่องอะไรของเธอเนี่ยฮะ
ก็ก็ฉันเป็นห่วงผู้หญิงคนนั้นไง พวกนายอ่ะห้ามชอบ ห้ามทำอะไรเธอเด็ดขาดเลยนะ
เดี๋ยวมันเกี่ยวอะไรกับเธอ
ใช่ มันเกี่ยวอะไรกับเธอเยลี่
เอาเจ๊เจ๊มาพอดีเอาหลานของเจ๊ไปเลยนะ
เออป้า
นี่เยลี่ ไปยุ่งอะไรกับคนอื่น ตามป้ามา
ไปไหนอะป้า หนูไม่ไป
ไม่ได้ ไปช่วยป้าเก็บค่าเช่าเร็ว
โห ป้าก็ไปเก็บเองดิ
ๆ นี่เยลี่ ไปเดี๋ยวนี้เลยนะ เร็ว
เออ ก็ได้ก็ได้ รอแป๊บนะป้า นี่แม็ก
อืม
ฉันน่ะขอสั่งนายเลยนะ ว่าห้ามไปคิดอะไรกับผู้หญิงคนนั้นเด็ดขาด
อ่ะอ่ะอ่ะเอ้าเฮ้ยใหญ่บ้านี่คิดไม่คิดเกี่ยวอะไรกับเธอวะ
สุ่มแจกแมสและพวงกุญแจ nnext สุดพิเศษ เพียงแค่ทุกคนนะผมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้และกดติดตามกดกระดิ่ง และสามารถดูหนังได้ทุกวันทางช่อง nnext The Series และทุกวันศุกร์ก็สามารถดูตอนพิเศษได้ทาง nnext และอย่าลืมคอมเมนต์ชื่อและที่อยู่ใต้คลิปด้วยนะคะ
อืม เอ้า ยังไม่มีใครกลับห้องมาเลยเหรอล็อก
อืมไอ้สองคนนั้นน่ะเลิกเรียนแล้วมันก็คงไปเที่ยวเล่นอยู่อะ
อืม แล้วล็อกล่ะ ไม่ไปหาแฟนเหรอ ได้ข่าวว่าวันนี้ไปอยู่กับแฟนทั้งวันเลยนี่นา
<laughs> ไม่ได้ไปอยู่ทั้งวันหรอกไปแป๊บเดียวอะแล้วก็กลับมาอยู่ที่ห้อง
เอ้า ทำไมอ่ะ
พอดีทะเลาะกันนิดหน่อยอะเรื่องที่เราไม่ค่อยมีเวลาให้เขาอะ
อ๋อ ไม่เป็นไรนะ ผู้หญิงอ่ะงอนแป๊บเดียวเดี๋ยวก็หาย
อืมขอบใจนะ
โห นี่ ยิ้มหน่อยดิล็อก เร็ว ยิ้มหน่อย ยิ้มให้ฉันดูหน่อยสิ
<laughs> อ่ะยิ้มแล้ว
ทำอะไรกันน่ะ
อืมฮะ อ้าย
ลิน ลินมาได้ไงอ่ะ
ตอนแรกอะฉันก็กะจะมาขอโทษล็อกที่ฉันพูดแรงไปแต่ตอนเนี้ยสงสัยมันคงไม่จำเป็นแล้วละมั้ง
เออไม่ใช่นะเธอ ไม่ใช่อย่างที่เธอคิดเลยนะ
ไม่ต้องพูดอะไรทั้งนั้นฉันไม่เชื่ออะไรพวกเธออีกแล้ว
ลินฟังกันก่อนดิเนี่ยคือมิชาเขามาอยู่ห้องนี้กับพวกเราสามคนอ่ะ
อ๋องั้นเหรอแล้วไหนล่ะยาโตะแล้วไหนล่ะแม็กเห็นมีแต่พวกนายอยู่สองคน
เออก็สองคนนั้นยังไม่กลับมาไง ฉันสองคนกลับมาก่อนอะ
อ๋อชิงกันกลับห้องมาก่อนเพื่อจะได้อยู่ห้องกันสองคนสินะ
เอ้ย ไม่ใช่แบบนั้นนะ
ลินนี่ลินจะไม่ฟังอะไรเราเลยเหรอ
ให้เราฟังอะไรอีกอะที่เราเห็นไปเมื่อกี้มันยังไม่พออีกเหรอล็อก
นี่มันไม่ใช่แบบนั้นเลยนะเธอ
ไม่ต้องพูดถ้ารักกันมากอะถ้าชอบกันมากอะงั้นก็เอาล็อกไปเลยฉันยกให้
ลิน
ลาก่อนล็อก
เอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว
ชับจ้าเอ้าลินเป็นไงบ้าง
ไม่ต้องยุ่ง
อ่ะอ่ะอ่ะอะไรของเขาอะ โอ้ โอ้ยนี่หว่า ฉันเหนื่อยแล้วนะ
ฉันก็เหนื่อยเหมือนกัน ยาโตะจะวิ่งหนีเราทำไมนักหนาเนี่ย
เฮ้ยฉันดีต้องถามเธอ เธอจะตามฉันทำไม ฉันก็บอกไปแล้วไงว่าฉันมีแฟนแล้วนะ
มีได้ก็เลิกได้เหมือนกัน ยาโตะ
นี่เธอเป็นคนยังไงของเธอกันวะเนี่ย
ไม่ได้เป็นคนอะไรทั้งนั้น ฉันน่ะเป็นแค่คนที่รักยาโตะไง
โอ้ยแต่ฉันไม่อยากให้เธอรักนี่นา
ยาโตะคำหนึ่งก็ไม่รัก สองคำก็ไม่รัก ถึงตอนเนี้ยยาโตะจะไม่รักเราอ่ะ ก็เก็บไว้ในใจได้ไหม พูดออกมาแบบเนี้ยเราเจ็บนะเว้ย
โอ้ยเจ็บแล้วอ่ะก็รีบๆเลิกรักเราดี
ถ้ามันเลิกรักใครสักคนหนึ่งได้ง่ายๆอ่ะ เราก็ทำไปแล้วสิ
โอ้ย
นี่ยาโตะ เราจะบอกให้นะ เมื่อเราเริ่มรักใครสักคนไปแล้วจริงๆอ่ะ มันก็เหมือนกับการสักชื่อเขาไว้ในหัวใจอ่ะ มันไม่มีทางจะลบออกไปง่ายหรอกนะยาโตะ
โอ้สักไว้ในหัวใจเลยเหรอเฮ้ยสรุปว่าเธอจะวิ่งตามฉันแบบนี้ไปตลอดเลยกันเหรอ
ใช่ จนกว่ายาโตะอ่ะจะยอมเป็นแฟนเรา
แล้วถ้าเกิดว่ายอมเป็นแฟนกับวาปุ๊บแล้วก็บอกเลิกวาปั๊บเลย วาจะเลิกตามไหม
เอ้ย ยาโตะทำแบบนั้นไม่ได้นะ ห้ามทำแบบนั้นเด็ดขาด
เอานี่วาฉันพูดตรงๆนะฉันคิดกับเธอแค่เพื่อนจริงๆเว้ยและมันไม่มีทางเป็นไปได้มากกว่านี้แล้ววา
<laughs>
โอ้ วาเข้าใจเราแล้วใช่ไหม
ไม่ ยังไงวาก็จะตามยาโตะ
โอ้ยพูดไม่รู้เรื่องเลย
อย่า อย่าหนีนะยาโตะมานี่นะ
มาแล้วโอ้ย หนีพ้นแล้วมั้งเนี่ยโอ้ยเอ้ย นั่นมัน ลินนี่ว่า อ้าวเฮ้ย นั่นมัน พี่อาดัม ที่เคยชอบลินนี่หว่า
ไม่เจอกันนานเลยนะน้องลิน ทำไมถึงมายืนอยู่ที่นี่คนเดียวล่ะ
พี่อดัม ไม่คิดเลยนะว่าจะมาเจอพี่ที่นี่อ่ะ
อืม พอดีบ้านเพื่อนพี่อยู่แถวเนี้ย แล้วเดินมาเห็นใครก็ไม่รู้ ยืนเศร้าอยู่ตรงนี้ ก็เลยเดินเข้ามาหา สรุปแล้วอ่ะ เป็นอะไรล่ะ
ก็
ไม่ต้องพูดหรอก พี่ดูสภาพเราอ่ะ พี่ก็รู้แล้ว อกหักมาเหรอ
ก็น่าจะประมาณนั้นมั้งพี่
เอาน่าสวยๆแบบเราอ่ะ เดี๋ยวก็มีคนมาชอบเยอะแยะ
รวมถึงพี่ด้วยใช่ไหม
เออ <laughs> อืม
<laughs> วันนั้นน่ะถ้าหนูเลือกพี่อ่ะวันนี้ก็อาจจะไม่เป็นแบบนี้ก็ได้เนาะ
เอ้ย อย่าพูดแบบนั้นดิ เราเลือกคนนั้นน่ะ ดีแล้ว บางทีถ้าเลือกพี่อ่ะ พี่อาจจะทำให้เราร้องไห้มากกว่านี้ก็ได้นะ
<laughs> อย่างพี่อดัมเนี่ยนะจะทำให้หนูร้องไห้อ่ะหนูมากกว่าที่จะทำให้พี่ร้องไห้อ่ะ
ว่าไป อย่างที่เขาว่าเสือสิบเอ็ดตัว พี่เนี่ยเสือตัวที่สิบสองเลยนะ รู้ไหม
<laughs> แต่ถ้าเสืออย่างพี่อ่ะเจอเหยื่อเด็ดๆแบบหนูอ่ะก็กลายเป็นแมวได้เลยน่า
<laughs> ไม่เป็นไรนะ ยิ้มได้แล้วนี่
<sighs> โชคดีจังเลยที่ได้มาเจอพี่อดัมที่นี่อ่ะ
อืม มีอะไรก็ค่อยๆพูดกับแฟนแล้วกันนะ
ค่ะพี่
ดีแล้ว คบกันมาตั้งนาน อย่าให้เรื่องเล็กน้อยอ่ะมาทำลายความรักของเราสองคนได้
ขอบคุณนะคะพี่อดัม
เสือกว่ะ
เอ้ยไอ้ล็อกใจเย็น
ให้ฉันใจเย็นแน่วะในเมื่อฉันเจอคนเสือกเรื่องของฉันน่ะ
นี่ล็อกทำไมล็อกพูดจาแบบนี้กับพี่อดัมเนี่ย
ทำไมอะลินแต่ต้องมันไม่ได้เลยเหรอฉันเป็นแฟนเธอนะมันเป็นอะไรกับเธอ
นี่น้อง มันไม่ได้เป็นอย่างที่น้องคิดนะ พี่เห็นลินเขาร้องไห้ พี่ก็เลยมาปลอบแค่นั้นเอง
ก็บอกแล้วไงว่าเสือก
นี่ล็อกหยุดได้แล้ว
เธอมาสั่งให้ฉันหยุดนั่นเหรอเธอต่างหากลินที่ต้องหยุดอ่ะพอทะเลาะกับฉันปุ๊บก็รีบกลับไปหาคนที่เคยชอบเธอเลยงั้นเหรอ
ไม่ใช่นะล็อกฉันกับพี่อดัมอ่ะบังเอิญเจอกันต่างหาก
อย่าพูดเลยลินพอฉันเห็นภาพแบบเนี้ยฉันเริ่มไม่แน่ใจแล้วนะ ว่าจริงๆแล้วเธอเป็นผู้หญิงไงกันแน่
ทีนายละล็อกนายยังอยู่สองคนกับผู้หญิงคนนั้นเลย
เออฉันเบื่อเธอแล้วไง
อ๋อ งั้นเหรอ <laughs> ก็ดีล็อก ถ้างั้นน่ะก็ดี
ดีใช่ไหมเล่าถูกใจเธอใช่ไหมล่ะเธอจะได้กลับไปหาคนที่เคยชอบเธอไงตอนเนี้ยเธอคงเสียใจมากสินะที่วันนั้นเลือกฉันไม่เลือกมันอ่ะ
นี่น้อง มันจะไปกันใหญ่แล้วนะ ก็บอกแล้วไง มันไม่ใช่อย่างที่น้องคิด
<laughs> สมใจแกแล้วนี่ สมใจแกแล้วนี่อยากได้มันนานแล้วไม่ใช่เหรอหลอกมันนานแล้วไม่ใช่เหรอ <laughs> ฉันยกให้เว้ยยังไงผู้หญิงคนเนี้ยฉันก็ได้มาก่อนแกแล้วแกเอาไปเถอะ
เฮ้ย น้อง พูดแบบนี้ได้ไงวะ
ไม่เป็นไรพี่ ไม่เป็นไรพี่อดัม ได้ยินแบบนี้อ่ะ มันก็ดีเหมือนกัน หนูจะได้รู้ว่าจริงๆแล้วอ่ะเขาเป็นคนยังไง
เออ ฉันเป็นคนแบบนี้มันตั้งนานแล้วเว้ย ฉันเป็นคนแบบนี้แหละ ฉันเบื่อเธอแล้วไง ฉันอยากเลิกกับเธอใจจะขาด แกเอาไปเถอะ ของเหลือจากฉันน่ะ
ว่า
อืมไอ้นี่มันจะมากเกินไปแล้วด้วย
กันน้อยลงทำอะไรให้
พี่อดัมไม่เป็นไรพี่ขอบใจนะล็อกที่พูดให้ฉันได้ยินสักทีต่อจากวันนี้ไปอ่ะ
ดี สักอย่าง หัวใจ บางบาง
เราสองคนอ่ะ
เหมือนหมดแรงหวังจะรั้งหัวใจ
ก็อย่าได้เจอกันอีกเลยพี่อดัม เราไปกันเถอะ
เลิกกันเถิดนะ
ลิน ลิน
ถ้ารักกันแล้วใจต้องเจ็บขอให้เธอจงเก็บเอาชีวิตของเธอคืนไป จะลืมสัญญาและคำสาบานที่เคยให้ไว้ เธอคงพอใจกับสิ่งสุดท้ายที่ทำ